กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีลูกพระธรรมทั่วโลกค่ะ ดิฉันนะคะกัลยาณมิตรรุ่งนภากล่อมเมฆค่ะ อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่อำเภอเขาคิชกูฏค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านก็มีอาชีพประกอบการงานสวนเนาะเป็นธุรกิจสวนทุเรียนค่ะ วันนี้ก็มีการได้ทำการตัดทุเรียนนะคะที่สวนค่ะ ก็รวมๆแล้วตัดไปหลายมีดแล้วนะคะ หลายรอบแล้วค่ะ ส่วนใหญ่พ่อค้าที่เข้ามาซื้อเขาก็ทำทุเรียนมาเป็นอาชีพหลักของเขาเลยทำมาตั้งแต่สมัย ที่เขายังเป็นวัยรุ่นเขาก็ทำอาชีพทุเรียนเขาไปตะเวนซื้อทุเรียนเขาก็บอกว่าทุเรียนที่นี่มีคุณภาพดีแล้วก็ปริมาณมากกว่าที่อื่นค่ะแล้วก็วันนั้นเขาก็ได้พาพ่อค้าที่เป็นเจ้าของล้งเป็นชาวจีนนะคะชาวต่างชาติมาดูของเราในสวนมาดูทุเรียนนะคะเข้ามาถึงในสวนแล้วก็บอกว่าชอบทุเรียนที่นี่มากพื้นสวยหนามสวยสีสวยแล้วก็ อร่อยรสชาติอร่อยคุณภาพจะพิเศษกว่าสวนอื่น ก็เลยตกลงกันทำสัญญาซื้อขายค่ะ ก็เขาก็บอกว่าตอนแรกเขาจะให้โลละ145 130อะไรเงี้ยก็พอดีก็เดินเข้ามาในบ้านก็พนมมืออธิษฐานตั้งจิตขอพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยค่ะว่า หลวงปู่ลูกจะทำการซื้อขายทุเรียนแล้วนะตกลงทำสัญญาละก็ขอให้ลูกขายได้ราคาดีเกินควรเกินคาดเป็นอัศจรรย์นะ อะไรประมาณนี้ค่ะก็อธิษฐานไปแล้วก็ปรากฏว่าไปทำตกลงทำสัญญากันเสร็จก็บอก เอาสัญญามาเขียนได้เลยบอกเงี้ยก็ขอเป็นโลละ150แล้วกันนะพ่อค้าก็นิ่งมองหน้ากันอยู่พักนึง ก็ เราเองก็ทำเป็นหยิ่งๆเหมือนไม่อยากขายอ่ะ <laughs> ก็นิ่งๆไปเหมือนกันเขาก็บอกโอเคงั้นทำสัญญาเลยก็ตกลงทำสัญญาเป็นอันว่าขายได้ราคากิโลละ150 บาทค่ะในช่วงทุเรียนเนี้ยอันนี้จะเป็นช่วงนอกฤดูนะคะเป็นที่ว่าทำออกก่อนใครแรกๆเลยอะค่ะ ปีที่แล้วก็ไม่มากเท่านี้ค่ะแต่ปีนี้จำนวนของและปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมากเลยนะคะปีนี้ เกือบ20 ตันนะคะคือมากขึ้นค่ะ ราคาปีที่แล้วก็ขายใน กิโลละ105 บาทเองนะคะ ปีที่แล้วแล้วก็มา95แต่ปีนี้ราคาสปีดเลยค่ะ แล้วพ่อค้าก็บอกว่าซื้อที่นี่ที่เดียวแล้วก็ไม่ซื้อที่อื่นอีกแล้วค่ะ เป็นราคาพิเศษเพราะว่าเจ้าของรุ้งเขาพอใจทุเรียนสวนนี้มากมีคุณภาพปัจจัยหลักเลยนะคะที่ทำให้ผลผลิตเรามากคือ ปีนี้เราได้สวดธรรมจักรแล้วตัวดิฉันเองนะคะก็ตั้งสัจจะบารมีไว้ว่า ในพรรษานี้เราจะสวดธรรมจักรอย่างน้อยวันละ3จบทุกวันจะไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวค่ะก็ตั้งสัจจะไว้นะคะแล้วก็ทำสำเร็จค่ะจนตลอดพรรษาแม้กระทั่งออกพรรษาทุกวันนี้ก็ยังสวดมากกว่าเดิมอีกนะคะบางวันก็เป็น5จบ10จบหรือไม่ก็10กว่าจบอะค่ะ20จบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้ก็สวดเป็นปกติอยู่แล้วค่ะจนลูกสาวเขาบอกว่าแม่เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาสวดธรรมจักรเป็นอาจินเขาบอกเงี้ยค่ะคือใครมาเขาก็บอกว่าสวดธรรมจักรเป็นอาจินเขาบอกเงี้ยค่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราเชื่อมั่นในบุญนะคะ บุญอยู่เบื้องหลังแห่งความสุขและความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้มาด้วยเพราะบุญค่ะ เชื่อมั่นเพราะว่าการสวดธรรมจักรทำให้ครอบครัวเรามีความสุขนะคะแล้วก็ทุกคนก็ตอนนี้ที่บ้านก็ธรรมจักรกันทั้งบ้านเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ตื่นขึ้นมานะคะสองคนตายายก็สวดธรรมจักรแล้วก็นั่งสมาธิด้วยค่ะประกอบกันค่ะส่วนตัวดิฉันเองก็สวดธรรมจักรทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็จะเป็นคนประกอบหุงหาอาหารให้ทุกคนในบ้านได้ทานใช่ไหมคะก็จะเปิดไฟล์เสียงสวดธรรมจักรก็สวดไปก็ทำงานบ้านไปประกอบอาหารไปค่ะด้วยเสียงสวดธรรมจักรค่ะ ก็จะสวดเช้ามาก็ประมาณ5จบแล้วนะคะทำกับข้าวอะค่ะทำให้ทุกคนได้ทานค่ะก็สวดทั้งวันแล้วก็เวลาที่เข้าสวนช่วงกลางคืนจะมีการทำงานโอคือปัดดอกทุเรียนนะคะให้ลูกเข้าสวยแล้วก็เกสรสมบูรณ์แล้วก็จะรสชาติจะอร่อยอะค่ะแล้วเราก็มีเปิดไฟล์เสียงธรรมจักรด้วยค่ะ ให้ลูกน้องในสวนได้สวดกันด้วยแล้วก็ทุกวันพุธก็จะชวนลูกน้องไปไปปฏิบัติธรรมกันนะไปสวดธรรมจักรกับเจ๊นะมีสิ่งดีๆจะมอบให้เดี๋ยวเวลาละโลกไปนะจะนึกถึงเจ๊จะขอบคุณเจ๊เขาก็ไปกันค่ะแล้วเวลาเราเข้าสวนนะคะก็เวลาที่ไปประกอบธุรกิจในสวนนะหนูก็ช่วยเขาเหมือนกันในสวนค่ะคือให้น้ำไปด้วยแล้วก็ เปิดไฟล์เสียงหลวงพ่อโดยการใส่หูฟังนะคะแล้วก็สวดธรรมจักรด้วยสลับกันกับการนั่งสมาธิพอสักพักหนึ่งเราก็นั่งสมาธิทำใจนิ่งๆใสๆก็นั่งลงไปเลยค่ะพื้นดินพื้นหญ้าก็ไม่เป็นไรเราก็นั่งไปค่ะแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจ สวดธรรมจักรแล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมสร้างคุณงามความดีก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งผลดลบันดาลให้ทุเรียนในสวนเนี่ยติดดอกออกผลเกินควรเกินคาดแล้วก็ขายก็ได้ราคาดีเกินควรเกินคาดค่ะแล้วก็ให้ หลุดหนี้หลุดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญสร้างบารมีค่ะก็อธิษฐานแบบนี้กำกับด้วยค่ะทุกครั้งเลยค่ะ แล้ววันหนึ่งในแต่ละวันตัวดิฉันเองต้องนั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่นั่งก็จะไม่นอนค่ะ ตื่นเช้ามา สามีเทพบุตรนะคะเขาก็จะทำทานก่อนค่ะถ้าเช้าใดเขาไม่ได้ทำทานเช้านั้นเขาจะไม่ทานข้าวค่ะ เขาจะต้องหยิบเงินจากกระเป๋าเขาแล้วก็มานั่งอธิษฐานจิตแล้วก็หยอดกระปุกออมบุญทุกๆเช้าตัวดิฉันเองก็ด้วยค่ะ ก็จะหยิบตังออกมาจากกระเป๋าทุกเช้าแล้วก็นั่งอธิษฐานจิตแล้วก็ทำทานก่อนค่อยลุกออกมาทำหน้าที่ภารกิจทางโลกค่ะก็จะทำอย่างนี้ตลอด ก็อยากจะฝากลูกพระธรรมทั่วโลกแล้วนะคะ ชาวพุทธ ให้เราเชื่อมั่นในบุญเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นในวิชาธรรมกายรับรองว่าความสุขและความสำเร็จปรารถนาสิ่งใดย่อมประสบความสำเร็จทุกท่านเลยค่ะ บุญอยู่เบื้องหลังแห่งความสุขและความสำเร็จ